Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin เซนนิสึนะครับผมซึ่งผมก็มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับ เพราะว่า ID หลักเนี่ยผมไม่ได้เติมนะครับผมเพราะผมคิดว่ามันน่าจะหมดเยอะนะครับ และที่พอดีน้องเนี่ยเขาซื้อมาแล้วน้องก็มาเสนอให้ผมเล่นนะครับผมโอเคผมก็ได้เอามาลองเล่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเขานะครับผมเป็นน้องรหัสผมเองนี่แหละนะครับไม่ใช่น้องที่ไหนไกลนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเป็น main เซนิสึอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น main มูราดด้วยนะครับผมซึ่งพอมี skin ที่โคตรชอบเลยครับจังหวะนี้ก็เปิดไปที่ลิงครับผม ดาบ skin มันแพงไม่แรงได้ไงนะครับขอฟาดหน่อยครับแล้ว skill 2มาพอดีโอ้โห skill 2ผมนี่อย่างจับ โอเคก็ได้ first blood เลยนะครับผมมี skin แล้วมันแบบมันมีพลังอย่างนี้นี่เองนะเล่นมูราดแบบไม่มี skin นี่ไม่ได้ first blood แบบนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมลิงเขาเนี่ยคือเขามาสู้กับเรานะครับมูราดเนี่ยพอ stack เต็มเนี่ยแล้วมันเจาะเกาะโหดมากนะครับมาตี trade ตอนช่วงเวลหนึ่งนี่คือลิงสู้ไม่ได้นะครับผม ผมคิดว่าเซนิสึมาในจังหวะที่โอเคมากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ตัวของมูราดเนี่ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับใน meta นี้นะครับลิงเข้ามาผมก็จุกหลบไปดิครับผมโอ้โหแบบเก็บดาบแล้วก็กระโดดกลับมาแบบสายฟ้าแลบนะครับผมโคตรเท่โคตรอันตรายผมบอกเลย คือที่มันเท่เนี่ยเพราะมันเป็นสายฟ้าไงทุกคนแล้วมันเร็วอ่ะ มันก็เลยแบบเท่มากนะครับตัวของเซนิสึ เนี่ยแล้ว skill 2นี่คือแบบ เท่จัดเท่แบบจัดๆเลย skill 2นะฮะ จังหวะนี้เดินขึ้นข้างบนนะครับผมแล้วก็ปาด skill 1ไปที่ลิงแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ปาดแล้วก็จึบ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 เรียบร้อยตุยนะครับผมหายตัวก็ไม่รอดนะครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นนะว่าเขาเหมือนจะเดินจุกนะครับผม เจอปานดัสนีกระบวนท่าที่1เข้าไปนะครับต่อเนื่อง6ครั้งเป็นไงเมื่อกี้นี้แบบฝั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 บเลยอะ ปาทัศนีกระบวนท่าที่1ต่อเนื่อง6ครั้ง8ครั้ง <laughs> โคตรมัน skin นี้ และเท่ด้วยนะครับผม จังหวะนี้ครับผมเหมือนไอเตอร์จะต้องโดนเราแล้วล่ะเพราะว่าเขาไม่มีจับนะครับแล้วก็สืบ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 เรียบร้อยเก็บ kill เลยครับผม โคตรเท่ฟันเสร็จแล้วเก็บดาบ อย่างจับ ยังไงตรงนี้นี่เขาเดินหนีผมว่า เราก็ มูราดใน patch นี้มันเล่นง่ายนะครับเราตีแค่2ครั้งแล้วก็ สไลด์2ครั้งก็ได้แล้วเนี่ย1 stack แบบเนี้ยหรือว่าถ้าเกิดเรามีลด cooldown ประมาณ30เอ้ยอะไรอะลิง โอ้โหถอยก่อนครับผม กำลังอธิบายเลย โอเค ถ้าเกิดเรามีลด cooldown ประมาณ 35% เนี่ยเราจะ skill 1แบบไม่ต้องเก็บ stack ได้ skill 1ชึบๆ2ครั้งแล้วกลับมาแล้วเราอุ๊ยมาอีกแล้ว อะไรเนี่ยแล้วเราไม่ต้องตีเก็บ stack อย่างเงี้ยเห็นปะเราจะสับได้เลยนะครับ สวัสดีพี่คีล่า ขอปาดหน้าหน่อยขอปาดหน้าหน่อยชึบชึบและ ulti ไล่โอ้โหโคตรแรงเซฟิตเก็บงานนะครับผมสวยครับ มากับพี่อิโนสุเกะนะครับผมสำหรับคนนี้ โคตรบังเอิญนะครับมาเจอกัน <laughs> คือผมไม่ได้กดมากับเขานะ ผมกดมา3คนนะครับกดมากับเอ้ยอะไรอะ อะไรอะพี่ลิงอะไรอะพี่ลิง ผมกดมากับเซเนียแล้วก็คาเฟนี่นะครับผมเป็นตี3มานะครับ แต่บังเอิญมาเจอกับ อิโนสุเกะพอดีนะครับผม <laughs> ถ้าวิ่งโคตรฮาเลยทุกคน <laughs> แบบวิ่งแบบมันไม่พร้อมสู้มากเลยนะ <laughs> เก็บ stack ครับแล้วก็เข้าไปสับลิงเหมือนเลยครับ1 2แล้วก็ โดน1เจ็บจึ๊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 บโดนเข้าไป โดนปานอัศนีกระบวนท่าที่1ต่อเนื่อง6ครั้งแล้วก็8ครั้งเข้าไปนะครับผมลิงถึงกับหงอไปเลย เก็บ stack ครับเหมือนเดิมครับแล้วก็สับพี่ลิงนึกว่าพี่ลิงจะอ้อมขวานะครับผมไม่อ้อมนะครับผมก็ เก็บคีปไปเลยนะครับจังหวะนี้ เอ้ยเอ้า เดินเข้ามาหาวงเดินเข้ามาหาวงเดินเข้ามาหาวงเหรอ โดนฟาดไป ฟันดาบเก็บดาบฟันดาบเก็บดาบอยู่เงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกเป็น ลด cooldown นะครับผมราคา430นะพอมีชิ้นนี้มาเนี่ยเราจะใช้ skill 1แบบไม่ต้องฟันได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะ cooldown ประมาณ4วินะครับผม กด skill 1 2รอบสับได้แล้วนะครับเล่นง่ายมากๆใน patch นี้ มันก็เลยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับใน patch นี้เนี่ยดูดิ สไลด์มา แล้วก็จึ๊บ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 แล้วก็ออก <laughs> ชิวเอ้ยลิงเหมือนลิงจะมานะครับผม เหมือนลิงจะมานะครับเก็บก่อน2 stack ครับผมถ้าลิงเข้ามาผมสับ ขอตอดเลือด หน่อยได้ไหมล่ะพี่ลิงเอาไปชึบแล้วก็กลับนะครับผมนี่ เท่จัดจัดเท่จัด นายจะมาเร็วกว่าสายฟ้าไม่ได้หรอกสายฟ้านี่คือเร็วที่สุดแล้ว ความเร็วแบบแสง ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบเหมือนจะมีคนเดินมานะครับผม เหมือนจะมีคนเดินมาเหมือนจะมีคนเดินมาและก็ combo กับอิลูเมียไปครับผมจังหวะนี้เก็บ kill แบบเนียนๆ Broken Spear เลยนะครับผมเพื่อจะสับแบบตัวบางๆแบบให้มันหายวับไปกับตานะครับ ฮึบชึบฮึบฝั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 บโอ้โหเทนนั่นแทงสับทีเลือดหายไป 30-40% เอ้ย 20-30% นะครับผม ต่อไปก็เล็งไปที่โจ๊กเกอร์แต่เหมือนว่าเขาจะเดินไปทางขวาไปทุกคนผมไม่น่าจะสับถึงนะจังหวะนี้ แล้วต้อง flicker สับจึบจึบจึบเอ้า ผมไม่ได้ฆ่าว่ะทุกคน ใครเป็นนี่ฆ่าไปนะโอ้โหว่าสับ flick สับนะครับผมใช้ท่าเซียน เดี๋ยวเราเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับผม ชึบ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  ก็สองตุ่มโอ้โหเอ๊ะมีคนมา โอ้ยกลับร่างไม่ทัน งานเข้าแล้วอ่ะผมไม่จะตายว่ะแล้วผมสวนดิแล้วผมสวนแล้วผมสวน โดนครับได้ผมตุย ชึบชึบในเหตุวิธีการเก็บ stack แบบไม่ต้องฟันนะครับผมแล้วก็เข้าไปใหม่แล้วก็เข้าไปใหม่แล้วก็สับกดดันครับจังหวะนี้อุ้ยพี่เทนเอ้ยชึบกลับมาได้โอ้โหมูราดนี่มันยังมี bug ตรงนี้อยู่นะครับผม skill มันยังโดนซีซีอยู่นะตอน ulti ลงมา แล้วจึ๊บแล้วจึ๊บแล้วก็จึ๊บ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 กดจับไม่ทันนะดิวัยรุ่น โดนพี่เข้าไปสับอ้อมหลังสับนะครับผม Broken Spear มาแล้วนะครับจังหวะนี้กด slow ไปครับ ตีไม่ถึงเสียดายจะจัดถ้าตีถึงก็ได้สับนะครับผมคีล่าน่าจะตุย เก็บ stack เหมือนเดิมนะครับตามสูตรที่เรียนมา แล้วก็ค่อยเข้าพุ่งไป poke นะครับจังหวะนี้ ตีเราเลี้ยง stack ได้แล้วมีคนเข้ามาก็สับไปดิครับผม ตุย โจ๊กเกอร์เดินมาจะมากด skill หนึ่งยิงเอ้ยจึ๊บจึ๊บนี่โดน เคลื่อนย้ายแบบพริบตา จึ๊บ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 นี่ลูกเล่นเยอะสุดๆมูหลาย patch นี้ เดี๋ยวเราน่าจะต้องสับ creep ตรงกลางนะครับอ้าว creep ไม่มีไม่เป็นไรโจ๊กเกอร์นายก็โดนไปนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแน่ มีเทนนะครับผมมีเทนซุ่มเราอยู่นะ ผมก็เนี่ยเล่นมูหลาก็ประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยเข้าไปต่อเรื่อยๆเนี่ยทำตัวแบบให้มันป่วนที่สุดนะเจ็บโอเคสวยอย่างนี้คือกลับบ้านแล้วคือไม่ได้ฟาร์มแล้ว เนี่ยความเก่งของมูราดในแบบเนี้ยคือ skill หนึ่งมัน cooldown เร็วอะ เนี่ยแล้วเราก็เข้าไปสับต่อครับจึ๊บจึ๊บปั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 บตีหนึ่งทีแล้วก็ออกนะครับอ้าว รถไม่ตายนะครับผม เนี่ยคือเล่นประมาณนี้เลยมูราด มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ โกงมากนะครับ มันสับรัวๆคือมันเข้ามาโป๊กเข้ามาโป๊กรัวๆปั๊ม damage เงี้ยคือจบเกม damage 30 บวก 30% บวกเลย เก็บ stack ต่อเหมือนเดิมนะครับผม รอจังหวะ แล้วก็ตีฝ่าวงล้อมเข้าไป แล้วก็เข้าไปสับจุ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 บโจ๊กเกอร์ต้องกด skill 2วิ่งนะครับผม โจ๊กเกอร์ก็เป็น carry หนึ่งตัวที่แก้ทางมูราดได้ดีนะ แต่ว่าโจ๊กเกอร์เป็น carry ที่ ไม่ได้มี Impact กับ teamfight ขนาดนั้นนะครับ สับเข้าไปดีครับผม คาป้อมในจังหวะนี้ รอ skill 1มา ชึบ และชึบไป อ้อมครับ ระวังโดนตะข่าย ชึบชึบ flicker แล้วก็สับจุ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 บเรียบร้อย triple kill โดนผมจริงแล้วโดนผมจริง เอ้ยเอ้ยต้อง mega แล้วปะต้อง mega แล้วปะลิงมา ไม่ถึงที เอ้า หมดโควต้าพอดี แล้วเปิดล่อไปครับผม แล้วจังหวะนี้เพื่อน เพื่อนยังไง โอเค <laughs> จะไม่ตายก็ต้องตายนะครับผม ตายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพริ้วเกิน โอเค ก็ GG ไปนะครับผม เล่นค่อนข้างที่จะมันมากๆนะครับตรงเซเดสึแล้วก็มูราดใน patch นี้นะครับ สนุกนะครับมูราด เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าทำไปเท่าไหร่ ทำ damage ไปทั้งหมด 30% นะครับผม เห็นป่ะผมบอกแล้ว 30 บวกมูราดอ่ะมันทำ damage เยอะมากนะครับมูราดใน patch นี้ค่อนข้างโกง ใครที่จะหยิบไปใช้ไต่ rank เนี่ยก็เต็มที่เลยนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบเนี่ยก็แบนได้เลยนะครับ ผมเนี่ยก็แบนบ่อยนะสำหรับตัวของมูราดนะครับ เพราะว่า ตัวมัน OP เกินใน patch นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเป็นการรีวิว skin ใหม่ของมูราดที่ช้ามากๆนะครับ แล้วก็ มาสอนเล่นมูราด offlane ด้วยนะครับผมวิธีการเล่นมูราดใน patch นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ